ถ้าคุณกำลังมองหาคอนโด super luxury ในย่านทองหล่อแท้ๆครับ แล้วก็อยากอยู่ห้องใหญ่ๆ อยู่อาศัยแบบประจำทั้งครอบครัวเลย โดยมีงบประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทขึ้นไปนะครับ อยากให้ลองติดตามคลิปนี้กันดูครับ เพราะว่าการที่เราเนี่ยจะเลือกซื้อของใหญ่ๆสักชิ้นหนึ่งเนี่ยคงมีอยู่เพียงไม่กี่ครั้งในชีวิต แล้วก็ที่นี้เนี่ยคงต้องใช้ทั้งเหตุผลและอารมณ์ในการเลือกครับ
ก็อยากให้ทุกคนมาดูที่นี่พร้อมๆกันนะคะ ที่ TELA Thonglor ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยเราเริ่มคลิปกันแปลกๆนะครับ
ค่ะบิมก็ว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวบิมขอขยายความจากสิ่งที่พี่บิมพูดนิดนึงนะคะ คือสมองของคนเราเนี่ยแบ่งเป็นสองซีกซีกซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องเหตุผล
อืม
ส่วนซีกขวาเนี่ยจะเป็นเรื่องของอารมณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปเตรียมกับทีมงานนะคะ
อ่าครับ
ว่าวันนี้จอเราอ่ะจะแบ่งเป็นสองด้าน เหมือนสมองสองซีกของคนเราค่ะ
ครับผม ครับ ด้านซ้ายของคุณผู้ชมนะครับ เราจะจัดเตรียมข้อมูลที่เป็น fact เกี่ยวกับเหตุและก็ผลนะครับ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาได้จัดเตรียมไว้ให้ แล้วก็กราฟิกเนี่ยเราจะพยายามขึ้นเป็นสีน้ำเงินครับ
ค่ะ ส่วนทางด้านขวานะคะ จะเป็นสีส้ม ซึ่งตรงนี้จะเป็นรายละเอียดของเรื่อง aesthetic ความสวยงาม แล้วก็เรื่องอารมณ์ค่ะ
อืม
ซึ่งวันนี้พี่วินที่เป็นคนที่มีเหตุผลที่สุดแล้วเนี่ย
แน่นอนครับ
จะมาอธิบายอะไรให้เราฟังคะ
ครับผมอ่า ผมได้เตรียมไว้ ห้า ประเด็นหลักครับ เรื่องแรกนะครับ คือเรื่อง location ของตัวโครงการที่อยู่กลางทองหล่อเลย เรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่อง architectural design ที่คุณเห็นด้านหลังเนี่ยครับ ตัวตึกเนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันที่จัดไว้อย่างดี เรื่องที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ facility ของทางโครงการครับ เรื่องที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว developer คือเกสร property ครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่อง appreciation ซึ่งเป็นมูลค่าของการที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตครับวันนี้เนี่ยบีมคงต้องเล่นใหญ่นะนะ เพราะว่าจะต้องพูดข้อมูลเกี่ยวกับด้านอารมณ์ล้วนๆเลย
ใช่ค่ะวันนี้บีมรับบทเป็นคนแบบใช้อารมณ์นะคะ
ครับ
สิ่งที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยก็อย่างเช่นตัวอาคารที่เขาออกแบบมาได้อย่างเนี้ยบมากๆนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องศิลปะที่ผสานกับฮวงจุ้ยได้อย่างลงตัวเลยกับอีกอย่างหนึ่งก็คือสเปคเทพที่โครงการให้มานะคะ
อืม ครับ
คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นสิ่งจำเป็นหรือเปล่านะคะ แต่ต้องมาดูของจริง
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เขาเตรียมให้เนี่ยมันสวยมากๆนะคะ จนแต่เราต้องอุทานว่ามันเป็นของที่คุณต้องมีเลยค่ะ
อ๋อครับ วันนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยคงจะอัดแน่นหน่อย แต่เราเนี่ยพยายามจะพูดให้สั้นๆไม่เยินเยอะครับ เผื่อเนี่ยใครสักคนเนี่ยดูคลิปเราเสร็จอาจจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็พูดว่าปีเตอร์ช่วยจัดเตรียมรถแวนให้ผมหน่อย พาผมลูกๆแล้วก็ภรรยามาที่คอนโดหน้าปากซอยทองหล่อ สิบสาม ครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ อย่างแรกใครคือปีเตอร์คะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับที่มีพูด keyword คำหนึ่งคำว่าทองหล่อแท้ๆ อยากจะอธิบายตรงนี้ครับว่าทองหล่อเนี่ยมีความยาวประมาณ สองกิโลครึ่ง จากหน้าปากซอยถึงท้ายซอยเนี่ย character เนี่ยไม่เหมือนกันเลยครับ
ค่ะ ถ้าพูดให้เห็นภาพนะคะ ทองหล่อเนี่ยจะแบ่งเป็นสามโซนคือต้นกลางปลาย
อืม อืม
ซึ่งถ้าเกิดต้นซอยเนี่ยก็จะติด บี ที เอส ได้อารมณ์ว่าคุณไม่ต้องใช้รถก็ได้ก็สะดวก ส่วนปลายซอยนะคะ ก็จะมีความสงบหน่อยติดถนนเพชรบุรีนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมาก ส่วนกลางซอยเนี่ยแหละเป็นหัวใจสำคัญของทองหล่อเลยค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นโซนที่รวมไลฟ์สไตล์ทั้งหมดเอาไว้เลยค่ะ
อืม ครับผม Community Mall กับห้างดังๆเนี่ยครับแถวนี้เนี่ยก็คือไล่มาตั้งแต่ Marketplace ทองหล่อ J Avenue แล้วก็ The Common ร้านอาหารมิชลินสตาร์เนี่ยเยอะมากเลย ถ้าเข้าไปในซอยเนี่ยก็จะมีร้านชื่อร้านอาหาร มีร้านแคนวาส มีร้านลาดอตต้าครับ ส่วนสตรีทฟู้ดเนี่ยครับ แค่เดินข้ามถนนไปนะครับ ก็จะมีร้านเป็ดพะโล้บวยโภชนา เดินไปฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีร้านข้าวมันไก่บุญตรงเกียรติ
หรือว่าก็จะเป็นพวกคาเฟ่ชิคๆนะคะ หรือว่า Hidden Bar เนี่ยก็เยอะเลยค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องสปานะคะ ก็จะมีดีวาน่าสปาอยู่สุขุมวิท สี่สิบเก้า สปาเดอะ PENTHOUSE อยู่ตรงเจอเวนูนะคะ หรือจะเป็นโรงพยาบาลดังๆ แล้วก็โรงเรียนนานาชาติเนี่ยก็มีเยอะเลยค่ะ
ครับลองจินตนาการดูครับ แค่คุณลงมาจากคอนโดนะครับ ลงมาเนี่ยเลี้ยวขวาไปติดกันเลยนะครับก็คือเอ่อ Community Mall The Taste ทองหล่อ ซึ่งมีร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วก็มี Starbucks อยู่ หรือแม้กระทั่งเดินไปทางด้านซ้ายเนี่ยไม่ถึงร้อยเมตรเลย ก็จะเจอ J Avenue แล้วครับ
ค่ะ ความถูกต้องอีกอย่างหนึ่งของทำเลนี้นะคะ คือตรงนี้เป็นซอยเลขคี่ เพราะว่าเราอยู่ตรงซอยทองหล่อ สิบสาม นะคะ ซึ่งเป็น shortcut หลักเลยที่คุณจะเดินทางไปสู่สุขุมวิท สี่สิบเก้า สุขุมวิท สามสิบเก้า ไปจนถึงอโศกเลย โดยที่คุณนะคะไม่ต้องออกถนนใหญ่แล้วก็ไม่ต้องกลับรถด้วยค่ะ
ครับทะลุไปเอ็มควอเทียนี่ใกล้มากครับ ครับด้านหน้าโครงการเนี่ยครับเขาจะเว้นพื้นที่เอาไว้เยอะมากเลย แล้วก็ทำ landscape เนี่ยให้เชื่อมต่อกับฟุตบาท เพื่อให้คนที่เดินถนนข้างหน้าเนี่ยมีมุมมองที่ร่มรื่นหน่อยครับ
ค่ะ ถัดเข้ามานะคะ ก็จะมี water feature นะคะ เพื่อตัดความวุ่นวายของทองหล่อทิ้งไปนะคะ
อืม
ถ้าเกิดเงยหน้าขึ้นมองเนี่ยเราก็จะเห็นต้นเหลืองชัชวาลนะคะ ซึ่งเป็นไม้เลื้อยที่ชอบแดดจัด
อืม
ถ้าเกิดว่าต้นไม้โตกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะ เราก็จะเห็นดอกสีเหลืองที่บานตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ครับผม พื้นที่รอบๆนะครับของตัวโครงการนี้ครับเขาจะจัด landscape ไว้ค่อนข้างดีเลย ก็จะมีพันไม้ใหญ่เนี่ยหลายพันเลย สลับกันออกดอกแล้วก็ส่งกลิ่นหอมตลอดปีเลยครับ ส่วน setback ด้านข้างของตัวโครงการนี้ครับปกติเนี่ยเขาก็จะมีประมาณแค่ หก เมตรสำหรับ
อืม
รถดับเพลิง แต่ที่นี่เขาทำไว้ สิบ เมตรเลยครับผมแล้วก็ด้านข้างเนี่ยครับเขาจะมีประตูที่เดินเปิดออกไปสู่ทองหล่อซอย
ค่ะ
สิบสาม ได้
อืม
ครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยมุมนี้เนี่ยจะเป็นมุมบาร์บีคิวปาร์ตี้ก็ตอนช่วงคริสต์มาสเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทางโครงการนี้เขาก็จะมีการจัดปาร์ตี้ไว้เชิญลูกบ้านลงมาด้วย ตรงนี้เนี่ยก็จะมี เครื่องของ Wolf ที่เป็นสำหรับบาร์บีคิวอยู่ครับ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเชื่อมต่อกับ Family Room
อืม
ไอเทมที่เขาให้มาในนั้นนะคะ เรียกว่า Luxury มาก ๆ เลย อย่างเช่นตัว Ghost Chair นะคะ ที่ดีไซน์โดย Philippe Starck ยี่ห้อ Kartell ค่ะ ในบริเวณทางเข้าโครงการนะคะ ตรงนี้ดีไซน์เขาจะพยายามเชื่อมต่อกันหมดเลยตั้งแต่ตัวพื้นเคาน์เตอร์นะคะ
อ่าครับผม แล้วก็มี sculpture
sculpture รูปปลาจากด้านนอกสู่ด้านในนะคะ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นล็อบบี้ที่เรียกว่า Amber Lounge เขาดีไซน์มาให้homey ดูเป็นบ้านมากๆค่ะ
ครับผม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณปีเตอร์นะครับเขาขับรถมาส่งนายที่ตรง drop off เนี่ยครับเขาก็จะมีห้องพิเศษอีกห้องหนึ่งอยู่ด้านข้างเนี่ยครับก็จะเป็นห้องที่สำหรับพนักงานขับรถเนี่ยครับเขาสามารถนั่งพักคอย มีทีวีดู มี pantry แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้วยครับ ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่ทางโครงการอื่นเนี่ยเขาไม่เคยคิดเรื่องนี้ไว้เลย ตอนนี้เรามาดูเรื่อง architectural design กันบ้างครับ สถาปนิกทั่วๆไปครับเขาจะดีไซน์ให้โครงสร้างนะครับตั้งตรงขึ้นไปจากฐานรากขึ้นไปจนถึงยอดอาคารเลย ฉะนั้นเนี่ย ห้องข้างบนเนี่ยจะถูกกำหนดด้วยขนาดของที่จอดรถข้างล่าง แต่ที่นี่นะครับเขามองกลับกันเลย เขาคิดว่าห้องที่ดีเนี่ยควรจะต้องเริ่มดีไซน์ความกว้างที่เหมาะสมก่อน ฉะนั้นความกว้างของเสาข้างบนเนี่ยมันจะเริ่มต้นมาจากขนาดของเฟอร์นิเจอร์บวกกับทางเดินที่กว้างขวางนะครับก็จะทำให้ ข้างบนเนี่ยโครงสร้างเนี่ยมันจะไม่ตรงกับข้างล่าง แต่เขาเนี่ยจะใช้วิธีการ transfer ตัวโครงสร้างเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แต่เขาคิดว่าตรงนี้เนี่ย trade off กลับมาเนี่ยก็จะทำให้ผู้พักอาศัยข้างบนเนี่ยได้ space ที่ค่อนข้างใหญ่กว้างขวางเหมาะสมครับ
สำหรับตัวยูนิตโครงการนะคะ เขามีเพียง แปดสิบสี่ ยูนิต ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งในหนึ่งชั้นเนี่ยเขาจะมีเพียง สี่ ห้อง สี่ ห้องเนี้ยก็คือเป็น corner unit หมดเลย ตัว corner เนี้ยมันทำให้ตัว cross ventilation เนี่ยดีมากค่ะ เพราะว่าเขามีหน้าต่างทางด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง ทำให้ลมเนี่ย flow ตลอดเวลาเลยค่ะ
Typical floor plan ของเขาครับจะมีห้อง สอง ห้องนอนขนาด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตารางเมตร แล้วก็ สาม ห้องนอนขนาดประมาณ สองร้อย ตารางเมตรครับ ห้องทุกห้องด้านหน้านะครับเขาจะมองเข้ามาหันหาวิวถนนทองหล่อ ส่วนห้องด้านหลังนะครับจะมองไปเป็น city view ด้านนี้สวยเลย โดยเฉพาะด้านบนสุดที่เป็นห้อง Sky Villa ห้องข้างบนเนี่ยครับขนาดประมาณ สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร เป็นห้อง duplex ครับ
ในส่วนของการออกแบบนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาก็ใช้บริษัทสถาปนิก เอส ซี ดี เอ นะคะ เป็นที่ปรึกษาด้านการออกแบบ ซึ่งเขาก็มีโจทย์ให้ว่าเขาต้องการอาคารที่เป็น timeless นะคะ เอส ซี ดี เอ เนี่ยเขามีเอกลักษณ์ด้านการออกแบบอาคารที่เรียบหรูอยู่แล้ว
ครับ
ดูได้จาก facade นะคะ ก็เรียบหรูมากๆ ซึ่งทุกเส้นสายของเขาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะคะ เขาดีไซน์มาจาก floor plan ทั้งหมด เป็นการดีไซน์แบบ inside out นะคะ ถ้าเราดูเข้ามาใกล้ๆนะคะ
เส้นสีขาวตรงนี้
ใช่ค่ะ ตรงนี้เส้นสีขาวทั้งเส้นตั้งแล้วก็เส้นนอนนะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นแบ่งยูนิตทั้งสิ้นนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านสามห้องนอน ด้านนี้เป็นสองห้องนอนค่ะ
detail ภายนอกของโครงการนี้ครับค่อนข้างเนียบมากเลย ไฮไลท์อันหนึ่งนะครับของโครงการนี้เลยคือการที่เขาจะทำระเบียงเป็นกล่องกระจกสีดำยื่นออกมาจากตัวอาคารนะครับ ถ้าเราลองดูใกล้ๆนะครับ จากภาพโดรนนะครับ
ไหนคะไหนไหน
ไม่ใช่ใกล้ๆอย่างนี้ดูจากภาพโดรนครับ
อ๋อโอเค
เนี่ยกระจกกล่องนี้ครับมันจะทำออกมาได้เนียบมาก เขาจะพยายามเว้น gap นิดนึงจากผนังเส้นตั้งกับขอบพื้นเส้นนอน ให้มันดูเป็นกล่องที่ลอยๆออกมา
อืม
อันนี้เนี่ยดูเนียบสุดๆเลยครับ
ถ้าดูในส่วนของ mass อาคารนะคะ ตรงด้านข้างเนี่ยเขาก็จะดีไซน์เหมือนเป็น pattern random เป็น mesh
อ๋อที่เป็นแมสตรงกลางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็น mesh อลูมิเนียมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีฟังก์ชันในเรื่องของการระบายอากาศ คือเขาจะเอาทั้งระบบแอร์แล้วก็ backyard เนี่ยไว้ตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราขับรถผ่านทองหล่อในช่วงเวลากลางคืนนะคะ เราก็จะเห็นตัว pattern ตรงนี้บวกกับเวลาที่คนเขาเปิดไฟในห้องพักสลับไปสลับมานะคะ ทำให้ดูเหมือนเป็น lantern หรือว่าโคมไฟนะคะ ดูเป็น landmark of ทองหล่อเลยค่ะ
ห้องทุกห้องที่เนี่ยครับเขาจะดีไซน์ให้มี private lift ส่วนตัวเลย แล้วก็ลิฟต์เนี่ยมันจะเป็น destination private lift
ค่ะ ซึ่งตัวระบบนะคะก็จะเป็นของ KONE เหมือนกับตัว Office Grade A นะคะ เวลาใช้งานก็คือแตะแบบนี้นะคะ ทั้งขาขึ้นขาลง ตัวลิฟต์เนี่ยก็จะบอกให้นะคะว่าเราเนี่ยอยู่คิวที่เท่าไหร่ค่ะ
ครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ห้อง สาม ห้องนอนครับ เป็นห้อง signature ของทางโครงการเนี่ยนะครับ
ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบ้านเราแล้วนะคะ เขาก็บิวตู้มาให้เต็มพื้นที่เลย
อืม อ่าด้านซ้ายนู่น
ค่ะ ตรงเนี้ยเขาก็จะให้มาเป็นตู้รองเท้านะคะ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นตู้ที่ค่อนข้างลึกมากเลยเอาไว้เก็บพวกกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่นะคะ
อืม อย่างนี้นะครับ
แล้วก็พวกถุงกอล์ฟจักรยานประมาณนี้ค่ะ
ครับ ห้องนี้ครับเป็นห้อง สองร้อยหนึ่ง ตารางเมตรนะครับ แล้วก็เป็นห้อง สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ด้านหลังนี่ครับเขาจะมีห้องนอน maid แล้วก็มี backyard ไว้ให้พร้อมเลย มีทางเข้าจากด้าน lift service ครับ ซึ่งข้างในเนี่ยครับเขาจะมีทั้ง Air Conceal กับ Air Cassette ที่อยู่ในห้องนอนเรียบร้อยแล้ว จัดไว้ให้พร้อมเลยครับ ปกติห้อง type นี้ครับเขาจะเป็นห้อง fully fitted ครับ แต่ห้องนี้เลยเป็นห้องตัวอย่าง เป็นห้อง fully furnished ราคา หกสิบเก้าจุดหก ล้านบาทครับ ซึ่งเขาเพิ่งขายไปเมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้วนี่เองครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองไล่ดูห้องนี้เป็นส่วนๆนะคะ เริ่มจาก pantry ก่อน ตัวตู้ครัวเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นแบรนด์ Binova นะคะ ส่วนตัว top หินตรงนี้ก็จะให้มาเป็นหินควอตซ์ซึ่งเป็นหินสังเคราะห์นะคะ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ Bertazzoni ทั้งหมด ยกเว้นตัวตู้เย็นนะคะ ก็จะให้มาเป็น สอง ประตูแบบนี้เลย ซึ่งก็จะเป็นแบรนด์ Fisher and Paykel นะคะ เฉพาะตู้เนี่ยก็แสนกว่าๆแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งอยากให้ดู detail ตรงนี้นะคะ เราดูอย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะให้มาเป็นตู้เก็บของเงี้ยแหละค่ะ แต่ว่าความพิเศษคือเราสามารถถอด สอง ตู้เนี้ยออก แล้วก็ตรงเนี้ยใส่เป็นตู้ไวน์ซึ่งไซส์มันจะพอดีกับ Sub Zero นะคะ ส่วนตรงเนี้ยก็จะใส่เป็นเครื่องชงกาแฟได้ค่ะ
ครับผมภายในห้องนี้ครับเขาจะใช้สีแบบเดียวกันหมดเลย อย่างเช่นสีตรงนี้ครับตัว High Gloss หรือแม้กระทั่งตัววงกบมันนี้ครับก็จะใช้เป็นสี Pewter Grey ซึ่งเป็นสีเทาอ่อนๆนิดนึงคล้ายๆกับเครื่องประดับสมัยโบราณเนี่ยครับ จุดอันนึงที่เนียบมากเลยของทางโครงการนี้ครับเขาจะใส่เส้น Shadow Line คืออะไรก็คือเส้นตรงนี้เลยที่เป็นเส้นรอยต่อระหว่างวงกบกับผนังหรือแม้กระทั่งผนังกับฝ้าเพดาน หรือมุมด้านนี้ครับจะเป็นรอยต่อระหว่างตัวผนังกับบัวครับซึ่งบัวนี่ครับเขาจะทำเป็นเส้นที่มัน recess เข้าไปให้มันเรียบเสมอกับตัวผนัง แล้วก็เวลาเราวางเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์มันก็จะแนบไปกับตัวผนังได้เลยครับ
ค่ะ ซึ่งจุดเด่นที่สุดของเทล่านะคะ ก็คือห้องอ่ะเขาจะให้มากว้างมากแบบอยู่ได้จริง ทั้งตัวความกว้างแล้วก็ความสูงนะคะ ซึ่ง floor to ceiling เนี่ยสูงถึง สามจุดสองเมตรเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าเราใส่เฟอร์ชิ้นใหญ่ได้นะคะ ตัวเนี้ยก็จะใส่เฟอร์แบบโซฟาตัว L ได้เลย แล้วก็ตัวโต๊ะทานข้าวเนี่ยเขาใส่มาให้เป็น หก ที่นั่งนะคะ แต่จริงๆ แปด ที่นั่งก็ยังใส่ได้แบบพอดีพอดีเลยค่ะ
ครับตัวอลูมิเนียมตรงนี้ครับชุดประตูหน้าต่างนะครับก็จะเป็นแบรนด์ Technal จากอเมริกานะครับ แน่นอนอยู่แล้วตึกสูงแบบนี้เนี่ยกระจกเนี่ยเขาจะเป็นสเปค ไอ จี ยู ก็คือเป็นฉนวนกันทั้งความร้อนทั้งเสียงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ที่พิเศษที่สุดของเทคโนนะครับตัวบานกรอบครับเส้นนี้เลย เวลามันปิดมาเนี่ยมันจะแนบซ้อนกันพอดีเลยเราจะเห็นเป็นเส้นบางๆซึ่งเฟรมปกติเนี่ยโปรไฟล์ของมันเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นเส้นคู่เวลาเรามองออกไปเนี่ยมันก็จะค่อนข้างบังสายตา
อืม
อ่ะตอนนี้เนี่ยผมลองเปิด บานตรงนี้ให้ดูซึ่งตรงนี้เนี่ย
คือทำให้ห้องกว้างขึ้นอีก
ใช่ ครับผม พอเปิดบานตรงนี้ครับพื้นที่ living room กับพื้นที่ balcony เนี่ยมันจะเชื่อมถึงกันเลยซึ่งเขาจะเรียกตรงนี้ว่า extended living room นะครับ ความลึกเนี่ยมันประมาณสองเมตรแล้วก็สามารถวางพวกเซตเฟอร์นิเจอร์ outdoor อย่างนี้ได้เลยครับ ระเบียงตรงนี้เนี่ยมันมีความยาวประมาณสิบเจ็ดเมตรซึ่งมันจะเชื่อมตั้งแต่ living room มาห้องนอนเล็กห้องนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยตรงนี้เนี่ยจะเป็น เข้าของห้องนอนใหญ่พอเราเปิดประตูบานเลื่อนฝั่งด้านนี้ครับ เข้าห้องนอนใหญ่ปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเราเปิดหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านนู้นนะครับจะทำให้มี cross ventilation เวลาเราไม่เปิดแอร์เนี่ยตรงนี้เนี่ยลมก็จะพัดผ่านได้ดีเลย อีกจุดหนึ่งที่เป็นสเปคความพรีเมียมเลยก็คือตัวพื้นซึ่งเป็นไม้ engineering oak อันนี้ครับ ความกว้างของมันนี้ก็คือประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ
ค่ะ และในส่วนห้องน้ำนะคะ เขาก็จะให้มาเป็น sexy bath นะคะ เป็นกระจกเต็มบานแบบนี้เลย แล้วก็ให้ม่านมาพร้อมนะคะ ในส่วนสเปคเนี่ยก็ให้มาเป็นตัวอ่างล้างมือนะคะ แล้วก็ตัวสุขภัณฑ์เนี่ยเป็นของดูราวิทส่วนตัวก๊อกน้ำแล้วก็ rain shower เนี่ยเป็นของ Hansgrohe ค่ะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์เยอรมันค่ะ
ครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ห้องไฮไลท์ของทางโครงการแล้วครับห้องนี้เนี่ยเรียกว่าห้อง Tela Sky Villa ครับพื้นที่ของห้องนี้เนี่ยขนาดสามร้อยสี่สิบเก้าตารางเมตรราคาเนี่ยสูงถึงสองร้อยห้าสิบห้าล้านบาทเลยครับ ก็ชั้นล่างของห้องนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ living area จะมี ห้อง เอ่อ pantry แล้วก็มี backyard อยู่ด้านหลัง ห้องนอนเนี่ยชั้นล่างมีหนึ่งห้องครับข้างบนเนี่ยมีห้องนอนอีกสามห้องรวมทั้งห้อง master ด้วย
ค่ะ ซึ่งจุดเด่นที่สุดของห้องนี้นะคะ ก็จะสังเกตเห็นอยู่แล้วนะ ก็คือตกแต่งด้วยแฟชั่นดีไซเนอร์นะคะ ชื่อว่าโรเบโตคาวาลีซึ่งจุดเด่นของเขานะคะ ก็คือเป็นลายพวกหนังสัตว์ หรือว่าลายธรรมชาติแบบนี้นะคะ
อืม อย่างนี้ ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งในปี สองพันสิบสอง เนี่ยเขาก็ได้ผันตัวมาทำพวกเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ prop ต่างๆที่เราเห็นนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยยังคง ดี เอ็น เอ ของตัวเองไว้ได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ
ครับผมอย่างห้อง living room ตรงนี้ครับราคาของหลายๆชิ้นเนี่ยครับรวมกันก็คือประมาณแปดล้านบาทแล้ว ถ้าดูมุมด้านนี้ห้องทานข้าวนะครับเฟอร์นิเจอร์รวมกันอีกหกล้านบาทห้อง master ข้างบนอีกหกล้านบาท ห้องนอนเล็กๆบวกทางเดินอะไรต่างๆอีกสิบแปดล้านรวมทั้งหมดเนี่ยครับสำหรับเฟอร์นิเจอร์
ใช่ค่ะ
prop ต่างๆแล้วก็พวก
อืม
wall decoration เนี่ยรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ สามสิบแปดล้านบาทค่ะ
ครับผม ในส่วน material พื้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกคนลองสังเกตดูดีแผ่นใหญ่มากเลย อันนี้เนี่ยเป็นกระเบื้องนะครับ แล้วก็ทุกแผ่นตรงนี้เนี่ย เขาจะเป็นกระเบื้องที่เป็น hand paint ทุกชิ้นเนี่ยไม่เหมือนกันเลย แล้วเขาจะทำเป็นลายใบของต้นตาล อีกจุดหนึ่งที่ดูไฮไลท์เลย ก็คือเขาจะใช้เทคนิคของการตัดชิ้นไม้นะครับ กับชิ้นของหินแกรนิตสีดำเนี่ยมาทำเทคนิค inlay เสียบเข้าไปในกระเบื้องนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะทำกราฟิกเป็นโลโก้ อาร์ ซี ซึ่งเป็น โลโก้ของ Roberto Cavalli ครับ
อ๋อ ดู craft มากเลยค่ะ ซึ่งนอกจากตัวพื้นแล้วยังมีผนังอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นกระเบื้องสีฟ้านะคะ เราจะมองแทบไม่ออกเลยว่ามันคือกระเบื้องหินอ่อนหรือว่ามันเป็นงาน paint จริงๆมันคือเป็นงาน paint มือเหมือนกันนะคะ ซึ่งทั้งพื้นแล้วก็ผนังอันนั้นเนี่ยจะเป็นยี่ห้อเดียวกันชื่อว่า
อืม
Fuori Formato ค่ะ
ครับผม area ตรงนี้นะครับที่เราเห็นเป็นผนัง green wall แล้วก็มีน้ำตกเนี่ยครับ เขาพยายามจะทำให้พื้นที่ outdoor กับ indoor เนี่ยมันเชื่อมกันได้ ถ้าเราเปิดประตูบานใหญ่เนี่ยครับมันก็จะดูแบบชิลเลยครับ
ค่ะ เรามาดูในส่วนของ pantry กันบ้างค่ะ
ครับผมชุดครัวตรงนี้ทั้งหมดครับเป็นยี่ห้อ Boffi ครับมาจากอิตาลีเลยครับ ตัว top ตรงนี้นะครับเขาจะเป็น top หินควอตไซต์คาราคาตาสังเกตเนี่ยมันจะเป็นสีครีมแล้วก็มีเส้นแร่เป็นเส้นสีเขียวเข้มครับ
ค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าโซนนี้กันบ้างนะคะ ตรงเนี้ยทั้งหมดก็จะเป็นแบรนด์ Sub-Zero นะคะ ซึ่งเด่นมากเรื่องการทำความเย็นนะคะ ก็จะเป็นทั้งตู้เย็นตู้ไวน์ให้มาครบเลยนะคะ ส่วนด้านเนี้ยก็จะเป็นแบรนด์ที่เด่นเรื่องของร้อน คือแบรนด์ชื่อ Wolf นะคะ ให้มาทั้งตัวเตาไมโครเวฟโอเว่นแล้วก็เครื่องชงกาแฟเลยค่ะ
ครับมุมนี้ครับ จะเป็นครัวไทยซึ่งครัวไทยเนี่ยให้ของดีไม่แพ้กันเลย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเตาอบเตาไมโครเวฟยี่ห้อ Delitis จากอังกฤษครับ
ค่ะ มาดูบริเวณพื้นที่ชั้นสองกันบ้างนะคะ มีจุดหนึ่งที่พิมอยากให้ดูมากเลยก็คือบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะทำเป็น Double Volume ซึ่งแบบสวยมาก ข้างล่างนะคะ เราจะมองเห็นเฟอร์ของ Roberto Cavalli ทั้งชุดเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะ
ครับ
อุ้ยพี่วินมาได้ไงคะ
อันนี้ Private Lift ขึ้นมาข้างบนนี้ก็ได้ครับ ปกติคอนโด
อ๋อ
duplex ทั่วๆไปนะครับ มันก็จะไม่ค่อยมีเป็นแบบลิฟต์อย่างนี้หรอก แต่ที่นี่เนี่ยพอด้วยความที่มันมีระบบ
อ่า
Destination Private Lift เนี่ย ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถกด แตะลิฟต์จากชั้นล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนได้ สมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ที่เริ่มเดินบันไดลำบากนะครับ ก็ให้ท่านเนี่ยสามารถขึ้นลิฟต์ขึ้นมา แล้วก็มาพักห้องนอนข้างบนได้นะครับ
อืม ค่ะ มาดูในส่วนของ Master Bedroom กันบ้างนะคะ ห้องนี้เขาก็ยังคงจัดเต็มเฟอร์ของ
อืม
Roberto Cavalli นะคะ ให้มาทั้งห้องเลยค่ะ
ครับ อย่างอันนี้นี่นุ่มมากครับ
อืม
แล้วก็อย่างมุมนี้เนี่ยจะมีทีวีที่เป็นทีวี บี แอนด์ โอ ที่เขาให้มาเลยสามเครื่องนะครับ
ห้องเดียวสามเครื่องเลยเหรอคะ
เฮ้ยไม่ใช่ดิครับสามเครื่องทั้งยูนิตครับ
อ๋อ ค่ะ มาดูในส่วนของตัว walk-in closet กันบ้างนะคะ ส่วนเนี้ยเขาก็จะบิวตู้มาให้จำนวนหนึ่ง แต่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่วิมชอบมากเป็นตู้ลับนะคะ
ครับ
อยากให้พี่วินทายว่าอยู่ตรงไหนคะ
ตอนแรกเนี่ยไม่รู้เลยครับ จนรอบที่สองเนี่ยเซลล์ก็พามาครับ
เซลบอก
ไม่ใช่ครับ เซลล์ก็ยื่น floor plan มาให้ และในแปลนนี้เขาเขียนว่าตรงนี้เป็นเซฟ
โอ้ขี้โกงมากเลยนะคะ นี่พี่วินห้ามไปบอกใครเลยนะคะว่าตู้นี้อยู่ตรงไหน แล้วตัวสิ่งที่พี่วินชอบล่ะคะ เป็นส่วนไหนคะ
ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำอันนี้ครับ ก็คือถ้าเราเนี่ยเอาโทรศัพท์เรามาเนี่ย sync บลูทูธกับอ่างอาบน้ำเนี่ยสามารถ control ตัว Lighting กับระบบ System ของตัว Sound นี้ได้หมดเลย ก็เหมือนแบบ
คือ เปิดคอนเสิร์ต
นอนเปิดคอนเสิร์ตอย่างนี้ได้เลยครับห้องนี้เนี่ยครับสุขภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
Duravit แล้วก็ก๊อกน้ำกับ shower เนี่ยจะเป็นยี่ห้อ Dornbracht ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบ shower spray เลยครับ ก็คืออาบ chill เลย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้น ห้า ซึ่งเป็นชั้น Facility ของทางโครงการครับ ถ้าออกจากลิฟต์เนี่ยหันมาทางด้านนี้ครับ จะเจอภาพวาดอันหนึ่ง อ่าบีมลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ คนที่วาดภาพนี้นะคะ ชื่อคุณดักลาสไดแอสนะคะ ซึ่งเป็นชาวนิวยอร์ก คนนี้เนี่ยเวลาที่เขาวาดภาพ
อืม
abstract เนี่ยเขาต้องนั่งสมาธิก่อน แล้วก็สีเนี่ยนะคะ เขาก็จะเอามาจากสีธรรมชาตินะคะ ถ้าเป็นขาวดำ
อืม
ซึ่งอันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าสีโครงการเป็นสีน้ำเงิน เขาก็เลยวาดภาพนี้ให้เป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้เขาวาดตอนที่เป็นณวันเปิดตัวโครงการนะคะ ณวันนั้นเนี่ยเขามีริบบิ้นโปรยลงมาทำให้
อ๋อ
มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพพอดีค่ะ
ครับ ครับชั้นนี้ครับเป็นชั้นที่เป็น Facility ทั้งชั้นเลย ก็ให้มาเยอะมากเหมาะกับลูกบ้าน แปดสิบสี่ ยูนิตเลยครับ
ค่ะ เริ่มจากโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นฟิตเนส ซึ่งเขาแยกโซนโยคะ แล้วก็โซนเครื่องวิ่งเอาไว้
โยคะ อ่าครับผม
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะ face หาสระว่ายน้ำเลยค่ะ ที่เราเดินผ่านมานะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ที่เตรียมผ้าขนหนู Ralph Lauren เอาไว้ให้นะคะ
อื ม
แล้วก็น้ำดื่มเย็นๆ เหมือนอยู่โรงแรมเลยค่ะ
ครับ ด้านนี้เนี่ยครับจะเป็นสระว่ายน้ำยาว ยี่สิบห้า เมตร รวมสระเด็กด้วย ซึ่ง landscape ใน area นี้นะครับ จะมีต้นไม้แล้วก็มีต้นไม้ที่เป็นไม้พุ่มเนี่ยดีไซน์มาเพื่อกั้นมุมมองจากอาคารภายนอกครับ แล้วก็มุมนี้นะครับเขาจะดีไซน์ให้มี cabana อยู่เป็นหลาย ๆ จุด แล้วก็แต่ละจุดเนี่ยเขาจะมี การกั้น partition เอาไว้ เพื่อให้มีความ private ของแต่ละช่องนะครับ
ค่ะ แล้วก็จะสังเกตนะคะว่า deck ตรงนี้กว้างมากๆ เราเอาไว้จัดปาร์ตี้ outdoor ได้เลยค่ะ
ครับผมก็จะมีชุดไม้ตรงนี้ครับที่เอาไว้สำหรับจัดปาร์ตี้ได้
บนชั้น ห้า นี้นะคะ มี facility ที่เป็นไฮไลท์อยู่ สอง อย่าง
อืม
อย่างแรกเนี่ยเป็นอย่างที่บิมชอบมากนะคะ อันนั้นเนี่ยเขาจะเป็นตัวซาลอน ซึ่งเหมือนเป็นสปานะคะ เขาจะเตรียมตัวเตียงสปา แล้วก็เก้าอี้ทำเล็บทำผมไว้เรียบร้อยเลย เวลาที่เราจะไปงานนะคะ ก็จะสะดวกมากๆค่ะ
ครับผมอีกจุดหนึ่งครับคือห้องนี้เลยครับ ห้องนี้เรียกว่า residential lounge ซึ่ง part แรกนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นเซตหนึ่งละแยกปิดได้ ตรงนี้เนี่ยพอเปิดมาเนี่ยจะเจอห้องทานข้าวอีกห้องหนึ่งเป็นแบบเซตใหญ่เลยโต๊ะแบบ สิบสอง ที่นั่ง แล้วก็ด้านในนะครับก็จะมีเป็น pantry ซึ่ง pantry ตรงนี้เนี่ยก็ full function เลยครับ มีทั้งตู้แช่ไวน์มีเครื่องชงกาแฟ ด้านในสุดเลยนะครับ ด้านนี้เนี่ยจะมีเป็นแบบครัวปิดอีกเซตหนึ่งขึ้นมาจาก lift service ได้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเรียกเชฟมาทำ chef's table ได้ครับ ในพื้นที่ส่วนกลางนะครับก็จะมีภาพศิลปะของคุณดักลาสเนี่ยอยู่หลายจุดเลย อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งของของเขาเหมือนกัน อนอกเหนือจากภาพตรงนั้นนะครับก็จะมีงาน sculpture เช่นตรงนี้ครับก็จะเป็น sculpture รูปปลา ซึ่ง relate กับ sculpture รูปปลาที่อยู่ตรง drop off ชั้นหนึ่งนะครับ sculpture พวกนี้ครับเขาจะมีคอนเซปต์ว่า vitality of life ซึ่งแสดงถึงความอยู่แล้วก็มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ครับ ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับ developer ครับก็คือเกสร Property ครับ ซึ่งเกสรเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว เขาทำห้างเกสรพลาซ่าแล้วตอนนี้ก็จะมีออฟฟิศเกสรทาวเวอร์ด้วยอยู่ตรงแยกราชประสงค์ครับ
ค่ะ ซึ่งพอเขาเป็นคนที่ทำ mall แบบ Luxury มานะคะทำให้เขามีความเข้าใจมาก ๆ เลยว่าคนไลฟ์สไตล์ระดับนี้ต้องการอะไร อย่างเช่นทางคุณชาญศิวิกรนะคะ ก็ได้ลงมาดูดีไซน์ด้วยตัวเอง
อืมครับ
อย่างเช่นต้องบอกว่าครัวจะต้องกว้างประมาณนี้ หันไปจะต้องหยิบจับอะไรตรงนี้ได้ หรือว่าตู้นะคะต้องมีที่เก็บกระเป๋าเดินทางเก็บรองเท้าบูทอะไรก็ตาม เรียกว่า attention to detail มาก ๆ ค่ะ
ครับก่อนหน้านี้ครับทางเกสร Property ก็จะมีโครงการอย่างเช่นโดมัสสุขุมวิทสิบแปด โหมดสุขุมวิทหกสิบเอ็ดครับผมทั้งสองโครงการนี้เนี่ยก็ก็จะ ดูแลโดยนิติบุคคลที่ชื่อว่าเกสร Residential Property ครับก็จะเป็นบริษัทของทางเกสร แล้วก็รวมถึงโครงการของเทล่าทองหล่อนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง นิติบุคคลนี้เนี่ยเขาคอยดูแลพื้นที่ส่วนกลางไม่ให้มีความเสื่อมลงไปแล้วก็ ทำให้ราคาทั้งราคาขายค่าเช่าเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ ซึ่งพอเกสรเขาทำ property แล้วก็ทำธุรกิจหลายอย่างนะคะ ทำให้เขามี cash flow ที่ดี คือไม่จำเป็นที่จะต้องเอาของเนี่ยมาเทลดราคานะคะ อย่างเช่น developer
อ๋อเหมือนช่วงเวลานี้
ใช่ อย่างเช่น developer อื่นๆนะคะ ประกอบกับเขาเนี่ยเชื่อว่าของเขาอะดีจริงๆ ทำให้ลูกบ้านที่ซื้อไปก่อนเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าคอนโดเราเนี่ยจะติดดอย
โอเคครับ นอกเหนือจากเรื่องนิติบุคคลของทางเกสรเนี่ยแล้วครับมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งเลยที่เป็นเรื่องเหตุผลข้อสุดท้ายที่มาจากสมองซีกซ้ายของเราสองคนเลยนะครับ
เค้นมาเลยค่ะ
ครับผมก็คือเรื่องมูลค่าของโครงการที่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม
ค่ะจากที่บิมไปคุยกับทาง ซี บี อาร์ อี มานะคะ ก็พบว่าราคาทองหล่อเนี่ยสูงขึ้นเร็วมากเลย ยกตัวอย่างอย่างเช่นแปลงที่อยู่ต้นซอยนะคะ อันนั้นเนี่ยเขาก็เพิ่งปิดการขายไปซึ่งราคาเนี่ยสูงเป็นประวัติการณ์เลยค่ะ
อืม อ๋อเป็นแปลงที่เขาจะทำโรงแรมแชงกรีล่าหน้าปากซอยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมผมลองไปดู รายงาน อี ไอ เอ มาครับเพื่อค้นตัวเลข เอฟ เอ อาร์ ตัวเลข Design Efficiency แล้วก็ลองกะประมาณพวก Gross Profit Margin ของทางโครงการนะครับพอเอา assumption ทุกอย่างนี้มารวมกันเนี่ยมันจะค้นพบว่า ราคาที่ดินที่มันเพิ่มขึ้นทุกๆหนึ่งล้านบาทต่อตารางวานะครับจะทำให้ราคาขายเนี่ยเขาต้องตั้งสูงขึ้นถึงประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อตารางเมตรเลยทีเดียวครับ ครับจริงๆทางโครงการนี้ครับเขาไม่ได้บอกต้นทุนราคาที่ดินกับค่าก่อสร้างให้เราหรอกนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมลองไปคำนวณย้อนหลังกลับไปดูว่าราคาที่ดินตอนเปิดโครงการที่ปี สองพันสิบห้า เนี่ย น่าจะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทต่อตารางวาซึ่งทำให้ราคาขายของโครงการเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสนสามหมื่น บาทต่อตารางเมตรครับ
ค่ะ งั้นบิมตีความแบบนี้ได้ไหมคะว่าถ้าเกิดมี developer สักรายหนึ่งเนี่ยเขาซื้อที่ดินแถวแถวกลางซอย ราคาประมาณสัก สองจุดห้า ล้านบาทต่อตารางวา ใช้สเปคเดียวกันกับเทล่าเลย ซึ่งถ้าเขาเปิดโครงการปีหน้านะคะ เขาควรจะต้องตั้งราคาขายไปถึง สี่แสนสามหมื่น บาทต่อตารางเมตรเลยใช่ไหมคะ
น่าจะประมาณนั้นเลยครับแล้วก็สมมุติต่อนะครับว่าภายในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้านะครับมี developer อีกสักหนึ่งราย มาปิดที่ดินไปประมาณต้นซอยเลยราคา สามจุดห้า ล้านบาทต่อตารางวา ราคาขายของเขาเนี่ยน่าจะกระโดดสูงขึ้นไปเลยถึงประมาณ ห้าแสนสามหมื่น บาทต่อตารางเมตรเลยครับครับผมจากที่สรุปจบกันไปแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่มีทุนทรัพย์ครับอยากจะมาซื้อโครงการณเวลานี้หรือจะรอให้ไปถึงอนาคตที่ราคามันเพิ่มขึ้นไปครับ
ค่ะ ซึ่งถึงแม้ที่นี่จะราคาสูงนะคะ แต่ถ้าเกิดดูแล้วยังไงที่นี่ก็ใช่เนี่ย ก็อยากให้เข้ามาดู Space จริงกัน เพราะว่าบ้านแบบนี้นะคะ ก็คงมีในช่วงชีวิตคนเราเนี่ยมีไม่กี่ครั้งหรอกที่จะซื้อนะคะ ยังไงก็อยากให้คุณเนี่ยเลือกสิ่งที่ชอบจริงๆค่ะ
ครับผมลองเปรียบเทียบกันครับระหว่างเหตุผลและอารมณ์ที่เราสรุปมาให้ฟังครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าชอบรีวิวแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เรานะคะ เพื่อที่จะดูว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนกันค่ะ
ครับผม
แล้วพบกันในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ